สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ทับสแกนะฮะก็เคลื่อนตัวออกจากทับสแกนะครับ มุ่งหน้ากลับกทมนะฮะ ขับผ่านพอดีเลยครับวัดห้วยลึกตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ เจ้าหงส์ตัวนี้นี่มีเรื่องเล่านะฮะถ้าใครรู้จักตำนานเป็นอย่างดีนะฮะก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะฮะไหนขอดูนี่หน่อยดู อุทยานแห่งชาติ หาดวนกรนะครับ ได้มาแล้วอุทยานแห่งชาติหาดวนกร โอ้โห ก็เป็นหาด กว้างๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันนี้วันที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ทับสแกนะฮะก็ เคลื่อนตัวออกจากทับสแกนะครับ นะฮะมุ่งหน้ากลับกทมนะฮะ ก็ <coughs> น่าจะจบทริปที่วันนี้แล้วแหละ นะฮะแต่ก่อนที่ว่าเราจะวิ่งกลับกทมเลยเราก็จะมีแวะเก็บอุทยานอีก2ที่นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะน่าจะเป็นท่าสองยางกับ วนกรนะครับ แวะเอา ดาวอุทยานเข้าเล่มซะหน่อย ก็ เหนื่อยแล้วก็เพลียแล้วก็ หลายอย่างครับคิดถึงที่บ้านคิดถึงที่นอนละ พอแล้วครับทริปนี้ถือว่า บู๊จนคิดถึงบ้านแล้วครับ แล้วก็จบจากทริปนี้แล้วผมก็จะพักยาวเลยนะฮะ ถ้าเป็นไปอย่างที่คิดไว้ก็ปีนี้ก็คงไม่ออกทริปแล้วแหละ <laughs> จากนี้เราไปถึงน้ำตก ห้วยยางนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางก็ ไม่ไกลนะประมาณ20 กิโลนะฮะ ก็ขับรถชิวๆไปนะฮะตอนนี้ก็ 8:40 นะฮะ โอ้ แวะเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายนะฮะ เกลี้ยงเลย หิวจัด <coughs> ผมพูดผิดจริงๆด้วยมันไม่ใช่อุทยานแห่งชาติท่าสองยาง อะไรวะอุทยานแห่งชาติห้วยยางห้วยยางนะ ขับผ่านพอดีเลยครับวัดห้วยลึกตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ เจ้าหงส์ตัวนี้นี่มีเรื่องเล่านะฮะถ้าใครรู้จักตำนานเป็นอย่างดีนะฮะก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เคยมีกระดิ่งอยู่ที่ปลายปากนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะฮะ อยากรู้ว่ามี เรื่องเล่าตำนานยังไงก็ลอง search ใน Google ดูนะครับ อันนี้ก็แวะมาเช็คอินถ่ายรูปกับเจ้าหงส์ทองตัวนี้นะครับ หงส์ที่เฝ้าซุ้มประตูวัดห้วยลึกครับ ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะฮะไหนขอดูนี่หน่อยโบ แห้งไหม ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวป้ายหน้าเราก็จะไปที่หาดวนกรนะครับ อาจจะเข้าไปดูในหาดด้วยนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ โอเค โอ้ ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติ
หาดนวกร
อุทยานแห่งชาติหาดวนกรนะครับ ถึงแล้ว ว้าว ไปทางไหนดีเนี่ย งงเลย ยินดีต้อนรับสู่หาดวนกร
มีคนมากางเต็นท์ด้วยเว้ย ไปเล่นน้ำอ่ะ
ได้มาแล้ว อุทยานแห่งชาติหาดวนกร นะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ มาดิโบ โอ้โห ก็เป็นหาด กว้างๆเลยนะครับ แต่เขานิยมมากางเต็นท์เพราะว่ามันร่มมันเยอะเนาะ ร่มมันเยอะมากเลยอ่ะดีอ่ะ มีโอกาสเราจะมากางที่นี่บ้าง เออ ไม่ต้องมีไฟฟ้าก็ได้ เพราะลมมันพัดตลอด แล้วก็มีร่มไม้ นะฮะ มีตลอดเลยเป็นแนวเลยนะ เดี๋ยวเดินไป ดูดิน้ำเป็นยังไงใสไหม โบเฝ้าของเลยนะ โอ้ร้อน น้ำใสนะ ใสเลยแหละ น้ำใสมาก อืม ตรงนู้นเขาอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สายแคมปิ้ง ต้องมาโดนกันสักครั้งนะครับที่นี่ ร่มรื่นนะครับ ได้ความร่มรื่นแล้วก็ได้บรรยากาศนอนฟังเสียงน้ำทะเลนะฮะ ร้อนผมว่าไม่ร้อนแน่ๆลมมันพัดตลอดแล้วก็มีร่มอย่างเงี้ยมันดีมากเลย นะฮะ ป้ายสุดท้ายครับบ้านครับกลับบ้านแล้วครับ <laughs> โอ้ตอนนี้กำลังวิ่งออกจากหาดนะครับ โอ้ แต่ก็ยังเหลือเส้นทางให้เราวิ่งอีกก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับ200-300 โลนะฮะ ก็ ยังไม่ปิดเดี๋ยวไปปิดทริปที่บ้าน อยากให้ทุกคนเห็นหน้านะครับว่าไอ้มู่ครับไอ้หมาน้อยของผมเนี่ยว่ามันจะคิดถึงผมขนาดไหน นะฮะเดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายตอนขับเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าหมากัน
2,000 years later.
ถึงในหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวดูหน้าไอ้ชายโม่มันเจ๊จะเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหรอ
<laughs> ไอ้โม่
ขนาดไหนอะ
ไอ้โม่เอ้ยมึง เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิ
โอ้กำลังแบบดู
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนฮะ โม่ โม่ โอ้ โอ้ ลงไปประตูดิประตูดิ ประตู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  ประตูประตู ประตู เปิดเร็วๆดิ โอ้ โห
สั่งว่าไม่ให้มันลงมันก็เลยไม่
โอ้
ลงไปสิ
ดีใจสุด
ลง ก็คือว่าสั่งว่าไม่ให้มันลงมันก็เลยไม่ลง
โอ้ยโอ้โหดีใจสุดๆดีใจสุดๆหางกระดิกดุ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 กเลยนั่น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 ดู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  โอ้โห ถ้าพูดได้พูดไปแล้วเนี่ย ถ้าพูดได้พูดไปแล้วเนี่ยสัตว์ใส่หัวเลยดูดิ
โกรธนะน่ะ
โกรธโกรธโอ้โกรธโอ้ โอเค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  เขากำลังเอารถขึ้น